เทคนิควิธีการพัฒนาบำรุงดินของพ่อใช้วิธีการอย่างไรห้องครับ
บีบดินก็ห่วมกันครับ
ใช้ป้อลองอย่างไรครับผม
ถ้าเราบีบดินนะ
ครับ
ถ้ามันแข็งกระเดิกกระเดิกในดินมันก็ดีถ้ามันร่นชุยดี
อืม
ถ้าง่ายๆนะ
ง่ายแบบง่ายที่สุดนะครับผม
ครับง่ายที่สุดอะ
ครับ
ถ้าบีบมันแข็งกระเดิกอันนั้นตึง บัดดีแล้ว
ครับ
มันตึงเจ็บมือนะบีบที่เจ็บมือเลย
ก็คือ
มันร่วนชุย
ครับ คือดินแข็งๆดินที่แห้งๆเนี่ยครับ
มันตึงดานๆเนี่ยถ้ามันจับหน้าหมดจ้างเลย
อ๋อ คือถึงมันโดนน้ำมันก็ถึงจะออกแข็งๆอ๋อ
มันตึง ออกแข็งๆอยู่
อันนี้คือวิธีแบบง่ายที่เรา
ครับ
ใช้มาลองเช็คดูดินก่อนเตรียมการปลูกเนี่ยนะครับ
ถ้านี่ก็พูดอันนี้มันพุยแล้วนะ
ครับ
นี่มันพุยเนาะ
ครับ
อันนี้ดินดี
อืม
แต่ถ้าดินบดีนี่มือจักกระด้างแข็งก็ดึก
ถึงจะแข็งถึงจะเปียกหรือบ่ถึงบ่ชุ่มก็ตึงจะรู้นะครับ
อันนี้มันเป็นดินร่นซุยเนี่ย
ครับ
นี่ผ่านการที่บำรุงมาละ นี่
ครับ
เลยมาทำค่าพันธุ์ตรงนี้
ครับ โอเค